สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกๆ ท่านนะคะ ตอนนี้เพิ่มพลังก่อนนะคะ เพิ่มพลังก่อน เพิ่มพลังจะออกเดินทาง กินยาสมุนไพรก่อนนะคะนี่ เดี๋ยวจะพาน้องเลิศลักษณ์กับแม่นิโคออกเดินทางนะคะนี่ รอคนจับช้างก่อนนะคะ ตอนนี้กินไม้ไทรนะคะนี่ ไทรย้อย แล้วก็จะพาเดินออกกำลังกาย บริหารร่างกาย บริหารขาของน้องเลิศลักษณ์เพื่อจะได้ไม่ต้องล็อกนะคะ เส้นจะได้ไม่ต้องล็อก หมอบอกว่าให้เดินเช้าเย็นเดินไกลๆ ทุกวันนะ พูดถึงขาล็อกไม่ได้ ไปแล้ว เออ เอาคัน ถูหน่อยแม่ ส่วนลักกี้ก็จอมป่วน เดินไปเดินมาอยู่นั่นแหละ นี่นั่งลง น้ำไม่อาบ ไม่มีคนอาบน้ำให้ น้องเมย์ไม่อยู่ มีแต่คนขี้เกียจ พี่อ้นก็ขี้เกียจ พี่อ้นก็ขี้เกียจ เอาดึงกันไปดึงกันมาแล้วนี่ โอ้ กินดีค่ะ กินดี อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ รอพี่อ้นเข้าห้องน้ำนะคะ ยังไม่เสร็จ โอ้ ผู้จัดการมาถึงค้ำเอวล็อกจ๊อกเลยนะคะนี่ ค้ำเอวล็อกจ๊อก <laughs> ท้ายเสเอว อ้าว ดึงนี้ ดึงออกมาแล้วเนอะ อ้าว หวงแล้ว หวงแล้ว ถอย พี่ถอย นั่น นั่น มาพี่ปะ บอกขนุน นั่น นั่น ไปแล้ว ฮู้ว่าพ่อมาถอยแล้วบัดนี้ เอา กินเร็วๆ จะได้โตเหมือนแม่ มานี่ มานี่ กินเยอะๆ จะได้บำรุง ถอย นั่น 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 ถอย บี้ถอย เออ ดึงไปดึงมาอยู่นั่นล่ะ หญ้านั่น
ไปพูน ไปพูน เปลี่ยนควานครับวันนี้เปลี่ยนควาน มาทำไมเลิศบ่ยากติ
โอ้ยขาดแค่ขาดแค่
มา
เขาชอบย่างขัดไปพุดพุดพี่บ่ต้องมาเด้อ
ดึงคอมาเลยลูกดึงคอมาเลย เยัง
มาเร็วๆพี่เร็ว
ไป ไปด้วยเฮ้ยไปเออ เออเออเออ เออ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 
ๆเฮ้ย มาท่านนี่ เล่นไปไปมันจะหนี
หมูเดี๋ยวไปขี่ข้อกะบังคับเอารถตัว
ปล่อยเขาป้าเลยเดี๋ยว
เอาเลย
เอาแล้ว
ไอ้ตัวป่วนมาแล้วครับตัวป่วน
ทางแล้วบัดนี้
มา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 
อย่าลัดทางเลย ป้าได้ก็จะเขาตะป้าเล็บน้ำแมว ตะลำคลอง มันจะบอกข่อยไว้ โอ๊ย
ไปคือ
สิบ่ตื่นแต่ละนาย
เออดูหูเดี๋ยว
แม่คนนี้มาหน่อยไปเลยถ้าลูกแม่
เออ ไปแล้ว
เด้อด้านอันแม่นี่พ่อตื่นมาหน่อย
ออกมาหน่อย เออเออ เออ
เขามามาหน่อยแค่เพจนี่แค่ตลอดตลอดเลย หาพันเดียว
ไปแล้วเห็นจะตูดไปไวเลย ไปเลยไปเลย
การวิ่งออกกำลังกายเส้นจะไม่ได้ล็อก
โอ้ยอันนี้สิย่างท่านล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแบบนี้ ไปย่างกับแม่เป็นย่างเร็วๆดิ
มานะ
พี่ ตัวก็จะพาแม่มันย่างแอบหลายลูกย่างตกทางมาแล้วนะ
ลูกก็พาแม่
เดิน เออ
แต่เธอสิไปเนาะ
ไปเออ
โตไปโตมา
เออ
แต่เธอ
ไป เออ เออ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  เออ
โอ้มึงเขาว่าเกิดมาลั่นจริงว่ามัน แล้วรับทางแม่ไว้อีกแล้วก็ให้แม่ไป
พ่อแม่ลูกเดินกลางถนนเลยครับผม
มากับพ่อแม่อย่างเดียวเดี๋ยวนี้
มาเร็วๆอ้วน
นางสาวไทยค่ะ
มาเร็ว
อ้าวสาวสาวละน้อย มื้อนี้บ่ทันได้เปิดหมอลำซิ่งบ่ เอ้ย ฮะ ปิดวงบ่ วงยุบบ่ โอ้ หมอลำซิ่งวงยุบ แน่ โอ้โควิดเนาะ
โอ้ย
เขาบ่ให้รวมตัวกันบ่
นี่ เอ้า ดูครับดู
เอาแล้วพูดเดียวกันได้ไหมล่ะ
ว้าย แวะไปใส่มาพี่
เป็นทางผู้ชาย
สิแวะไปใส่นั่น
ฮะ
วัน แวะอย่างเดียวเลย แวะอย่างเดียวเลย
แม่นบ่
ไปฮื้อ เด็กน้อยนี่แวะอย่างเดียวเลย ตั้งอยู่ดากแล้วนี่ เฮ้ย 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 ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
ผมอยากแวะ ขอทีเนี่ย ขอทีเนี่ย แล้วลูกละทางเลย แม่ทางไปทางนี้
ไป ไปด้วย ไปเร็ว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 
พูดเลย
กลับไปแล้วเร็ว
มาลักเหี่ยวไปหนี
อุ้ย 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 ดึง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 
เฝ้าหิ้ง
ไปเลย
บ่ทันเลยขาเหียนเหียน ผมขาเหียนครับ ผมขาเหียน
เร็ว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 
ผมขาเหียนครับ ผมขาเหียน ขาเหียนแถมขาเป๋ครับ
ขาโค้งพร้อม เด็กขาโค้ง
วันนี้สลับขาแล้ว ออกจากขาซ้ายมาขาขวาแล้ว ออก
นี่แม่อันเป็นคนขี่แม่นิโค พาพี่เลิศออกเดินกับแม่นิโค
เส้นจะไม่ได้ล็อก หมอบอกว่า
ยืดเส้นยืดสาย ยืดเส้นยืดสายเอานะครับผม บริหารกล้ามเนื้อ
มาพี่ มาพี่ อย่าเว เลิศ เห็นหญ้าบ่ได้จะพาแม่เวเลยนี่ มาพี่ โอ้ ตก ตก
จุด จุดตะโพกไรใช่บ่ หือ เด็กน้อยจังได้ย่างซ่าแท้
เร็ว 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 ไปทางไหน
ไปพุ่นละ ไปด้วย
ฉันเนี่ยเลิศมาเบิ่งแม่เพิ่นงวกซ้ายงวกขวาไปอย่างนั้น ต่อขี่เด้อ บ่แม่นคนขี่ช้างนะ ต่อ ลัดทางอีกแล้ว ลัดทางพ่อใหญ่พริกแท้งานนี้ ลัดทางพ่อใหญ่พริกไว้นะ
ปล้นอะไร จะปล้นอะไร
เดี๋ยวพ่อใหญ่พริกมาสิลัดทางไป
ลัดทางคุณตาพริกหรือเปล่า
อยู่ยังคือบ่แล่น แล่น
พ่อใหญ่พริกบอกแล่น พ่อพริกบอกวิ่งวิ่งวิ่ง เอาวิ่ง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  แว่ไปใช้นั่น
นั่น เจ็บสิขาดแล้วเนาะ รถพ่วงติดจราจรเด้อคันนี้ ขับรถตอนเดียวกันยังบ่ได้เลย จะมาขับรถพ่วงอีก
มันแม่นบ่ล่ะ
แม่
เอ้ย มันแม่นบ่ล่ะ
ไปช่วยหาที่ป่าหน่อยเด้อพี่บี
เอาเข้าบังเด้อ กูเดินไปหาน้ำพริกอยู่ไหนเนาะบัดนี้เนาะ
ไปเลยครับ ไปแล้ว ไปแล้ว เดินเดินเดือนแม่ เหมือนแม่เลยครับนี่ หางจะไม่ฟัด
หลังไง ยังคือกันแต่ไปตานอนองแรงอยู่แท้
อิหยังล่ะ แวะเข้าป่าแท้ ฮะ คือแวะเข้าป่าแท้ ไปเดินไป <laughs> ไปฮือ เด็กอ้วนเดินลาดตระเวนแล้ว
จังว่าช้างสิแล่น จังว่าสิแล่นหาหมู่ จักสิแล่นหาผู้ใดบุช้างก็ได้ งามบ่ยาวเท่าน้องตะวันดอก คัด คัด อ้น คัด คัด แว่ เห็นหญ้าบ่ได้แว่อย่างเดียว เลิศ
มาพี่
สับปะรดต้นนั้นน่ะ อยากกินสับปะรดต้นนั้นน่ะ เลิศว่า
ไปเลย ไปเลยอ้วน ไปเลย เด็กอ้วนนี่ ไปเลย
อันนั้นผาเจ็บคอ
ไปแล้ว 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 เหมือนตอนเด็กๆ เลยแม่ วิ่งตึ๊ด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 
ต้นน้ำ น้ำร้อน
นั่น นั่น นั่น
บ่ดอก คัดอีกแล้ว
มานี่มา
อยากกินหญ้าข้างทางก็บ่ได้กิน เบิ่งแต่คนเด้อ เห็นน้ำสิได้น้ำอยู่ได้บัดนี้
โอ้ย มาใหญ่
มาใหญ่ มาใหญ่
เนาะ บ่แม่นมาน้อย
โอ้ย แน่นอนจักปียาย
จักปีเนาะ รอบจักปีละหือ ตั้งแต่ โอ้ย 20 กว่าปีละเต้ยเอ้ยนี่ มา มาลูกมา อย่าแวะ อย่าแวะ มันมีหญ้ากินดอก
เบรกก่อน ทางเพิ่นมา
เบรก เบรก อู้ มา มา
อันนี้งาพ่วงแม่ อันนี้แม่พ่วงงา
เอา
ทักทาย
ช้างเข้ามาลูก รอแป๊บนึง
แวะ
แวะข้างทางก่อน
แวะข้างทางก่อนนะครับผม ดู พาเดินเล่นนะครับ ยืนเล่นกินหญ้าครับ ดึงแม่นิโก้ครับผม อ้วน อ้วนครับ อ้วน เอาละสิแวะเขานั้น เฮาก็มานี่ มา เกาะมา มาอ้วนมา
งาเฮาหน่อยก็เข้ามาแม่ งาเฮาหน่อยก็เข้า
พักไม่ได้ พักเป็นคาปี ไปเถอะครับ มันสิแตก โอ้ย อุ้ย อุ้ย ไปด้วย
มา มา งาหน่อยก็เข้ามา มา เพิ่นไปทางพุ่นเร็ว
ไปด้วย สิแวะเข้าป่ายังนี่ โอ้ย
ตาเล็บแมว
เล่น
ป้าบอกสมหม้อบอกขามป้อม
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยรถรถรถเห็นรถบ่นั่น
แล้วนายได้รับรถได้บัดนี้บ่แม่น
มานี่
ได้รับรถ ลูกก็รัดแม่แม่ก็รัดลูก ค่อยๆลูกค่อยๆรถมันมา
ปะปะ
ปะงามแท้
สิเวมาหยังลูกสิเวมาหยัง ไป ไปสิเวเขามาหยังอุ้ย
พอเห็นโอ้ยบ่งาม
ดูตูดครับดูตูด โอเคครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับแม่ๆเราเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมสวัสดีครับ